เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังติดตามชมช่องไปทริปกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปชมบรรยากาศการรวมกลุ่มร่มบินอีสานใต้ครับในกิจกรรม Meeting สองพันยี่สิบสี่ ที่สนามห้วยตาไม้จังหวัดศรีสะเกษครับผมและนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมครับที่มีโอกาสได้รู้จักกับ กีฬาทางอากาศชนิดนี้ครับเริ่มต้นเลยก็ไปรู้จักกับครูฝึกครับ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฝึกตั้งร่มครับผม และนี่ก็คืออาจารย์โตครับให้คำแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับวิธีการวิ่งตั้งร่มครับเป็นการสาธิตให้นักเรียนใหม่อย่างผมได้ดูกันครับ แล้วก็ถึงเวลานักเรียนใหม่อย่างผมครับจะได้ไปทดสอบการตั้งร่มพารามอเตอร์ดูครับสำหรับช่วงแรกของการฝึกพารามอเตอร์ของนักเรียนใหม่ก็จะเป็นเรียนรู้เกี่ยวกับทฤษฎีครับแล้วก็ขั้นตอนการฝึกตั้งร่มเลี้ยงร่มและก็วางร่มครับและนี่ก็เป็นนักบินรุ่นพี่ครับอายุ สิบเจ็ด ปีถึงจะบินเป็นแล้วแต่ก็ยังต้องฝึกตั้งร่มอยู่เหมือนกันครับและต่อไปนี้ก็จะเป็นการทำการบินของนักบินรุ่นพี่หลายๆท่านแล้วครับไปชมบรรยากาศกันครับเริ่มต้นด้วยพี่กุ๊กครับนักบินเมืองช้าง เป็นลำแรกของงานวันนี้ครับที่ขึ้นบิน ต่อด้วยน้องโบ๊ทครับร่มบินศรีสะเกษ ลำที่สองครับ และนี่ก็คือเครื่องพารามอเตอร์สองที่นั่งครับที่ผมจะขึ้นบินตามไปติดๆนะครับ ก็ยังบินไม่เป็นครับขอชมบรรยากาศด้านบนไปพร้อมๆกับพี่นักบิน ช่างโพดครับ แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับก่อนทำการฝึกหรือเรียนครับก็น่าจะต้องไปเช็คตัวเองก่อนอยู่บนฟ้าว่าพร้อมที่จะบินหรือเปล่านะก่อนขึ้นก็รู้สึกกลัวๆนิดหน่อยครับแต่พอขึ้นไปแล้วรู้สึกแบบเบาๆอิสระมากเลยครับบรรยากาศดีครับข้างข้างบน ก็ทำการบินประมาณสัก เกือบสามสิบนาทีครับบินรอบอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะกลับมา landing นะครับก็คือบรรยากาศด้านบนครับตอนขึ้นบิน หลายๆคนถามครับว่าขึ้นบินมันมันไม่น่ากลัวเหรออะไรเงี้ยจริงๆเราต้องมาลองด้วยตัวเองครับพอมันมีจังหวะน่ากลัวแค่ช่วงตอนขึ้นและตอนลงแค่นั้นครับ อันนี้ก็เป็นป่าทัดกับร่มบินภูสิงห์ครับ สำหรับ เอ ที ซี วันนี้ก็จะเป็นครูสองครับคอยวิทยุให้คำแนะนำกับนักบินนะครับ และจังหวะนี้มาดูการ Touch and Go ครับของพี่กุ๊กครับร่มบินสุรินทร์ จังหวะ low pass มาครับแล้วก็ แตะพื้น เติมเครื่องแล้วก็ ไปต่อครับผม สวยงามมาก ต่อด้วยร่มโฟเขียวครับ เจ้าของพื้นที่ครับ คุณโบกี้ สำหรับสีสันของงานวันนี้น่าจะเป็นคนนี้เลยครับ สไปเดอร์แมน พี่เบสครับ เรียกสีสันได้ดีเลยทีเดียว ต่อด้วย ski landing ของคุณโบกี้ครับ อ๋อ มีวิ่งตาม มีวิ่งตาม ตอนนี้คงได้แค่ยืนมองรุ่นพี่ครับ และคอยบอกตัวเองครับว่าสักวันหนึ่งจะขึ้นบินพารามอเตอร์ให้ได้เหมือนพี่ๆเลยครับผม คิวต่อไปก็เป็นคิวของสไปเดอร์แมนของเราแล้วครับ เตรียมพร้อมที่จะขึ้นบินแล้ว มีทีมงานคอยเช็คความปลอดภัยครับ ก่อนขึ้นบินครับ จัดแจงตำแหน่งสายต่างๆครับ ช่วยเช็คครับ Ground Service พร้อมแล้วครับ ให้สัญญาณนักบินเตรียมขึ้นบินได้เลยครับ ถอยหลังหนึ่งก้าว ดันเครื่อง ยกร่มครับ วิ่งต่อ ร่มไม่เดินครับ วาง นี่คือ take ที่หนึ่งครับ ยังไม่ผ่านนะ ต่อไปเป็น take ที่สองครับ เหมือนเดิมครับ ตั้งร่ม วิ่ง ชน ยกร่ม ร่มยังไม่มาครับ ยังตกหลังอยู่ วาง ให้สัญญาณวาง รอบที่สามครับ ไปได้ไหม ได้ไหม ได้ ได้แล้วครับ โอเค สวยงามครับ ไปแล้วก็จังหวะนี้มาชมการ landing ของคุณโบกี้ครับ ไหลมาเบรกแตะพื้น เลี้ยงร่มครับ แล้วก็กลับตัววางร่มครับ ต่อด้วยพารามอเตอร์สองที่นั่งครับ ทำการขึ้นบินไปอีกลำหนึ่งครับผม ไปแล้ว สวยงามจริงๆครับและนี่ก็ เอ ที ซี ของเราวันนี้ครับ ครูสองครับ คอยวิทยุแจ้งเตือนนักบินที่ทำการบินอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็คอยดูแลตอนขึ้นและลงของนักบินด้วยครับผม มาอีกลำหนึ่งครับ สามล้อ พาราแพนครับ จะทำการ landing นะครับ ติดไฟส่องเห็นมาแต่ไกลเลยครับผม ค่อยๆไหลเข้ามาแล้วครับ แล้วก็เตรียมเบรก นิ่มนวลครับ สวยงามครับ ดูการจอดของพี่กุ๊กกันครับ จังหวะนี้ลงมาแตะพื้นนะครับ แล้วก็เลี้ยงร่ม เพื่อที่จะหาจุดวางร่มครับ แล้วก็กลับตัว ดึงเบรกวางร่มครับ
สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
วางตรงในหญ้าเบาๆ เนี่ยนะครับ เราจะเห็นหน้าที่ของ เอ ที ซี ครับ เป็นคนให้คำแนะนำบอกการจราจรทางอากาศครับ สำหรับการขึ้นลงนะครับ แล้วก็ การตำแหน่งการบินต่างๆครับ ตอนนี้ก็ให้สัญญาณครับ มีพาราแพนจะ น่าจะ low pass หน้าสนามครับ ก็เลยต้องเคลียร์รันเวย์หน่อย การ low pass ของนักบินพารามอเตอร์ก็เปรียบเสมือนการเช็คแนวพื้นที่ครับ ก่อนทำการ landing ครับ ว่า พื้นที่เคลียร์ลมทิศทางลมเป็นอย่างไรบ้างครับ ต่อด้วยการ take off ของพี่ตั้มครับ ตลอศรีสะเกษ นะครับ วิ่งตั้งร่ม เช็คอาการร่มครับ เงยหน้าเช็คอาการร่ม แล้วก็ จังหวะได้ก็เติมเครื่องครับ แล้วก็ take off ขึ้นไปแล้ว มีแย่งซีนครับ มีแย่งซีน สไปเดอร์แมนของเรา ก็ จริงๆแล้วมีอีกหลายลำครับที่ ถ่ายไม่ทันนะ ก็เป็นบรรยากาศงาน meeting ครับ สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเดือน มกราที่ผ่านมาครับ เป็นครั้งแรกที่ผมได้ เข้ามามีโอกาสนะครับ ได้ ทำความรู้จักกับกีฬาชนิดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งครับ สำหรับการเล่นกีฬาทางอากาศ ร่มบินพารามอเตอร์ ก็ ยังไงคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สักนิดหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ